สวัสดีครับท่านผู้รับชมที่เคารพรัก 31 สิงหา 2566 ตรงกับ 15 ค่ำเดือน 9 วันพระของคนไทย วันนี้ที่วัดศรีอุดมบ้านกุดลม ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินะครับ ผมขอให้สาธุชนชาวพุทธทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีสุขภาพพลามัยแข็งแรงนะครับ เช้าวันนี้ เริ่มต้น ขออนุญาตพาชมภาพการ ชาวบ้านกราบพระก่อนนะครับ จะมีแต่คนเฒ่าคนแก่นะครับ ผมขออนุญาตพาชมบรรยากาศอื่นๆนะครับ สวัสดีครับพี่ชื่นครับ วันนี้ได้อะไรมาวัดครับพี่ กล้วย
ไก่ทอด
โอ้ ดอกบัวด้วยธูปด้วย น้องเพชรแปลงเรียนนะพี่เนาะ
แม่น
แมน
อัน <laughs> แม่เขาว่าอั่น เขาบ่ทันได้สุกเลย
อ๋อข้าวยังไม่สุกเลย แล้วพี่วิไลมาวันนี้
ว่าสิมาอยู่จ้ะ
อ๋อครับผม สวัสดีครับพี่นี สวัสดีครับ ได้อะไรมาวัดครับผม
วันนี้ทอดปลาทูค่ะ
แม่งานของวัดที่นี่เลยพี่นีครับผม
ค่ะ
ขออนุโมทนาบุญกับพี่นีด้วยครับ มาวัดที่ไรต้องเจอพี่ครับ พี่ครับ
เช่นกันนะคะ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับยาย
จ้าสวัสดีครับ
ได้อะไรมาวัดครับวันนี้ห่อหมกสวยๆห่อหมกอะไรครับ
จ้า
ยายทำเองเหรอ
ค่ะ
ยายทำเอง
ค่ะ
อาหารวันนี้ที่จะเตรียมให้กับพระ ด้านนอกของศาลานะครับ ก็ มี ชาวบ้านทยอยเข้ามา สวัสดีครับแม่ครับ ได้อะไรมาวัดครับ โอ้ ขออนุโมทนาบุญด้วยครับแม่ครับ <laughs> ได้เยอะแยะเลยของมาวัด อ๋อ ยังเช้าอยู่จริงๆนะครับ ชาวบ้านเริ่มทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆก็นับได้ก็จะมีอยู่ 2 3 4 5 6 ประมาณนี้ครับผม ผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะฮะไปดู รอบๆของโบสถ์นะครับ รอบๆของโบสถ์ของศาลา จะมี แม่ขาวนะฮะที่นอนตั้งแต่เมื่อคืน เดินจงกรมครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น พระพี่เลี้ยง พาเนนเดินจงกรมเช่นเดียวกัน วัดที่นี่นะฮะ ประจำก็คือนะฮะแม่ขาวนะครับท่านก็จะมานอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เสร็จกิจก็ประมาณสัก6 โมง 1 โมงเช้าเนี่ยครับก็ กลับบ้านนะครับผม ที่นี่นะฮะก็จะทำประจำในลักษณะอย่างนี้นะฮะ สีเหลืองๆนะฮะแม่น้ำห้วยตรงนั้นนะครับก็เริ่มแดงเพราะว่าจะเป็นน้ำฝนที่ ตกกันมาช่วงนี้ตกบ่อยครับผม
1 2 1 2 3
เป็นภาพงดงามเหลือเกินครับท่านครับ ดีใจนะฮะที่ คนไทย ยึดถือวันพระเป็นหลักๆใน ด้านพระพุทธศาสนา ที่ ปฏิบัติกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ผมขออนุญาตพาผู้ชม กลับมาด้านในของศาลา นะฮะ ผมอยู่มุมทางทิศตะวันตก ของวัดนะครับ อยู่มุมนี้ก่อนที่ จะเอาอาหารนะฮะไปใส่ถ้วยใส่จานนะครับญาติโยมก็ มารับพรนะครับ ตรงนี้กันก่อน สาธุ ไปกันต่อครับผม ส่วนมุมนี้สิครับก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการใส่บาตร ของเรานะฮะ
1 2 1 2 3 1 2 3 1 2
ส่วนด้านประตูนะครับก็ชาวบ้านก็ทยอยกันเข้ามานะครับผม
1 2 3 1 2 3 1 2 3
บรรยากาศก็คงมีประมาณขนาดนี้นะครับ ผมขออนุญาตฮะสิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ